เปิด สิบห้า ภาพ ดิว จิรวรรตน์ F4Thailand หล่อโดนใจคนทั้งเอเชีย ยิ่งนับวันยิ่งมีแฟนคลับทั้งรักและเอ็นดูเขาขึ้นทุกวันอย่างนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ดิว จิรวรรตน์ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ตอนนี้มีผลงานด้านซีรีส์ F4Thailand ซึ่งมีซิงเกิลเดี่ยวก็คือ In the Wild เพลงประกอบซีรีส์ F4Thailand นอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย ซึ่งปัจจุบันหนุ่มดิวนั้นมียอด follower Instagram สูงถึง สอง ล้านแล้วจ้า แฟนคลับแห่แสดงความยินดีพร้อมติด แฮชแท็ก จำนวนมาก วันนี้เราเลยรวบรวมภาพบางส่วนจาก Instagram ของหนุ่มดิวมาให้ได้ชมความหล่อของเขากันจ้า